กรดนิวคลิอิกมีหน่วยย่อยคืออะไร และมีกี่ประเภท วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอลำดับสุดท้ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสารชีวโมเลกุลค่ะ พี่จะพูดถึงกรดนิวคลิอิกนะคะ มาดูกันว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มีกรดนิวคลิอิกที่เป็นองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ประเด็นกันเลยค่ะ กรดนิวคลิอิกนะคะ ถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยจะอ่านว่า nucleic acid นะคะ จะมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน แล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะ ก็คือมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบอยู่ 5 ธาตุเลยนะคะ ต้องมี 5 ธาตุนี้นะคะ ถึงจะถือว่าเป็นกรดนิวคลิอิกนะคะ ทีนี้เรามาดูว่ากรดนิวคลิอิกเนี่ยเขามีโครงสร้างนะคะ ที่เป็นหน่วยย่อยของเขาเนี่ยพื้นฐานเลยคืออะไรนะคะ หน่วยย่อยพื้นฐานเนี่ยของกรดนิวคลิอิกก็คือโครงสร้างที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์นั่นเองนะคะ นิวคลีโอไทด์ของกรดนิวคลิอิกนะคะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือนิวคลีโอไทด์ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของกรดนิวคลิอิกที่ชื่อว่าไรโบนิวคลีอิกแอซิดหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ RNA นะคะแล้วก็นิวคลีโอไทด์ซึ่งเป็นหน่วยย่อยนะคะของกรดนิวคลิอิกที่ชื่อว่าดีออกซีไรโบนิวคลีอิกแอซิดหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ DNA นั่นเองนะคะ ทั้ง RNA และ DNA เนี่ยเขามีหน่วยย่อยให้ชื่อว่านิวคลีโอไทด์ทั้งคู่เลยนะคะ แต่สิ่งที่เขาต่างกันคือตรงนี้ค่ะนะคะ อันดับแรกมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าโครงสร้างของนิวคลีโอไทด์จะต้องประกอบด้วยกัน 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือตรงกลางนะคะ ก็คือส่วนที่เรียกว่าน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน 5 อะตอมนะคะ นับจากนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงปลายตรงนี้ 1 2 3 4 5 อะตอม เรียกว่าน้ำตาลเพนโทสนั่นเองนะคะ ทีนี้น้ำตาลเพนโทสให้ดูตรงตำแหน่งนี้นะคะ ถ้าตำแหน่งคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 มี OH อยู่เราเรียกว่าน้ำตาลไรโบส แต่ถ้า O เห็นไหมคะหายไปหลุดออกไปตัวหนึ่งเราเรียกว่าดีออกซีไรโบส ดีออกก็คือเอาออกซิเจนหายออกไปนั่นเองนะน้ำตาลไรโบสที่ถูกเอาออกซิเจนหายไป 1 ตัว จะเรียกว่าดีออกซีไรโบสออกซิเจนที่หายไปนี่ก็คือตรงตำแหน่งของคาร์บอนตำแหน่งที่2พายนะคะ ทีนี้นะคะ นอกจากน้ำตาลแล้วก็ยังมีหมู่อันนี้ก็คือหมู่ฟอสเฟตนะคะ PO 3 ตัวเห็นไหมคะแล้วมีประจุลบนะคะ แล้วก็มีหมู่เบสนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยพี่ได้เคยอธิบายไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ การถ่ายทอดทางลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ การ สังเคราะห์ DNA สังเคราะห์โปรตีนนั่นเองน้องๆย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นเนาะแต่ให้ทำความเข้าใจว่านะคะ หมู่ของน้ำตาลเนี่ยพอเรานับจากทางนี้นะคะหมู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งติดกับหมู่เบสเนี่ยเป็น1พายนะคะเขาจะเรียกว่า1พายตำแหน่งที่ 1 ก็คือ 1 แล้วมีขีดแดดข้างบนเรียกว่า1พายนะคะ1พาย2พาย3พาย4พาย5พายนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างนิวคลีโอไทด์ของ RNA กับ DNA ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงน้ำตาลค่ะ RNA เป็นน้ำตาลไรโบสเพราะว่าน้ำตาลไรโบสมี OH อยู่ตรงคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 แต่ถ้าเกิดน้ำตาลของ DNA เป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบสคือเอาออกซิเจนออกไป 1 ตัวนั่นเองนะคะแต่ว่าส่วนอื่นๆจะต้องเหมือนกันคือจะต้องมีทั้งหมู่ฟอสเฟตแล้วก็หมู่เบสเหมือนกันด้วยนะคะทีนี้สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งของโครงสร้างนิวคลีโอไทด์ของ RNA กับ DNA ก็คือหมู่เบสค่ะเรามาดูว่าเบสเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบของกรดนิวคลิอิกมีอะไรบ้างนะคะชนิดของเบสเราสามารถแบ่งตามชนิดนะคะถ้าพี่จำรูปร่างของเขานะคะแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันคือพิวรีนพิวรีนจะเป็นวงนะคะ2วงมาคู่กันวงนึงเป็น6เหลี่ยมอีกวงนึงเป็น5เหลี่ยมแบบนี้นะคะอีกอันนึงคือไพริมิดีนไพริมิดีนจะเป็นวงแค่6เหลี่ยมเท่านั้น1วงเท่านั้นพิวรีนมี2วง6เหลี่ยมกับ5เหลี่ยมคู่กันไพริมิดีนเป็น6เหลี่ยมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ทีนี้องค์ประกอบข้างในเขาก็จะไม่เหมือนกันนั่นแหละค่ะถ้าน้องๆจำได้ก็ดีนะคะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ จะมีอะไรบ้างพิวรีนจะมีเบสนะคะอยู่2ชนิดด้วยกันนะคะที่เป็นองค์ประกอบของทั้ง DNA แล้วก็ RNA ก็คืออะดีนีนอะดีนีนจะใช้ตัวย่อเป็นตัว A แล้วก็กวานีนจะใช้ตัวย่อเป็นตัว G นะคะส่วนไพริมิดีนนะคะที่มีเบสนะคะชนิดของเบสก็คือไทมีนใช้ตัวย่อเป็นตัว T ไซโทซีนใช้ตัวย่อเป็นตัว C แล้วก็ยูราซิลใช้ตัวย่อเป็นตัว U นะคะถ้าว่างๆน้องก็ดูนะคะว่าแต่ละอันต่างกันอย่างไรนะคะทีนี้นะคะการเกิด DNA และ RNA เนี่ยสิ่งที่เขาต่างกันนะคะนอกจากน้ำตาลแล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่ต่างกันอีกอย่างก็คือเบสค่ะตำแหน่งของหมู่เบสถ้า RNA เนี่ยเขาจะมี ตัวของพิวรีนนะคะทั้ง RNA แล้วก็ DNA เนี่ยจะมีพิวรีนทั้งคู่เลยก็คือมีทั้ง A กับ G ทั้งคู่เลยเห็นไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลถ้าเป็นเบสไพริมิดีนเนี่ย RNA เนี่ยจะไม่มีไทมีนจะไม่มีตัว T จะเปลี่ยนตัว T เป็น U นะคะจะมี U แทนส่วน DNA จะไม่มี U ไม่มียูราซิลจะมีไทมีนหรือว่าตัว T นั่นเองนั้นให้จำอย่างนี้นะคะเบสที่อยู่ใน RNA คือ A G C U นะคะไม่มี T ส่วนเบสที่อยู่ใน DNA คือ A G C T ไม่มี U นั่นเอง จากนี้มาดูค่ะว่าแล้วนะคะ กรดนิวคลิอิกทั้ง RNA และ DNA เนี่ยเขามีการมาเชื่อมต่อกันของโครงสร้างของนิวคลีโอไทด์ได้อย่างไรนะคะโครงสร้างของนิวคลีโอไทด์คืออย่างนี้นะคะอันนี้คือฟอสเฟตน้ำตาลแล้วก็เบสเห็นไหมคะเขาจะมาเชื่อมต่อกันอย่างนี้ค่ะ OH นะคะตรงตำแหน่งคาร์บอนตำแหน่งที่3นะคะให้นับอย่างนี้เนาะ1 2 3เห็นไหมคะจะไปสร้างพันธะกับหมู่ฟอสเฟตของนิวคลีโอไทด์กลุ่มถัดไปนั่นเองอันนี้คือ1กลุ่มน้ำตาลตรงคาร์บอนตำแหน่งที่3นะคะเอา OH ไปเชื่อมกับหมู่ฟอสเฟตนะคะของนิวคลีโอไทด์หมู่ถัดไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะลักษณะที่ได้ออกมาเนี่ยเราจะเรียกว่าพอลีนิวคลีโอไทด์เพราะมีนิวคลีโอไทด์อยู่หลายกลุ่มมาเชื่อมกันเห็นไหมคะ1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มไปเรื่อยๆเรียกว่าพอลีเพราะพอลีแปลว่าเยอะๆ อันนี้คือลักษณะของสายพอลีนิวคลีโอไทด์ของ RNA ค่ะเขาจะเป็นแค่1สายเท่านั้นนะคะเป็นสายเกลียว1สาย แต่ถ้าเป็นสายพอลินิวคลีโอไทด์ของ DNA DNA จะต่างจาก RNA คือนะคะเขาจะเป็นสายพอลินิวคลีโอไทด์2สายมาหมุนเกลียวกันแบบนี้คล้ายๆบันไดเวียนนะคะ1สายยังเหมือนเดิมค่ะตรงน้ำตาลนะคะตัวย่อคือ S sugar น้ำตาลนะคะ P คือหมู่ฟอสเฟตตำแหน่งที่3เห็นไหมคะเขาก็มาสร้างเชื่อมกันระหว่างสายของพอลินิวคลีโอไทด์1สายเนี่ยทำเหมือนกับตัวของ RNA เลยแต่พอลินิวคลีโอไทด์สายหนึ่งกับอีกสายหนึ่งเนี่ยนะคะเขาจะมาเชื่อมกันตรงเบสค่ะโดยลักษณะการเชื่อมกันคือถ้าเป็นเบสนะคะ A อะดีนีนกับไทมีนนะคะ A จะมาคู่กับ T เท่านั้นนะคะไม่คู่กับ G หรือไม่คู่กับ C A คู่กับ T จะสร้างพันธะไฮโดรเจนต่อกันเป็นพันธะไฮโดรเจน2พันธะ2ตำแหน่งนะคะส่วน C จะคู่กับ G C ก็คือไซโทซีนจะคู่กับกวานีนนะคะสร้างพันธะไฮโดรเจนเป็น3พันธะหรือ3ตำแหน่งนั่นเองทีนี้เวลาเขาจะมา เชื่อมต่อกันนี่นะคะถ้านะคะสายหนึ่งเนี่ยนะคะเวลาเราดูทางถ้าสายทางซ้ายเราดูซ้ายสุดเนาะจะเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่5ให้ดูคาร์บอนที่ตรงน้ำตาลนะคะแต่ถ้าอีกอันนึงเนี่ยนะคะจะเป็นดูที่ขวาสุดนะคะก็จะเริ่มที่คาร์บอนตำแหน่งที่3นั่นเองเพราะว่าคาร์บอนเรานับตรงตำแหน่งของหมู่เบสเป็นหลักเนาะก็1 2 3เห็นไหมคะจะกลับหัวกลับหางกันนั่นเองดังนั้นเนี่ยนะคะพอลินิวคลีโอไทด์ของ DNA เนี่ยเป็นการที่สายของนิวคลีโอไทด์2สายนะคะพอลินิวคลีโอไทด์2สายเนี่ยมาจับกันตรงตำแหน่งของเบสโดยอันนึงหัวตั้งอันนึงหัวลงนะคะ อันนึงหัวตั้งทางซ้ายมือเขาเรียกว่าเริ่มจากปลาย5พายไปสิ้นสุดที่ปลาย3พายเวลานับเราดูซ้ายสุดนะคะซ้ายสุดด้านบนก็ดูบนสุดซ้ายสุดบนสุดถ้าข้างล่างก็คือซ้ายสุดแล้วก็ล่างสุดแต่ถ้าอีกสายหนึ่งอยู่ดูทางขวาสุดขวาสุดด้านบนก็คือ3พายนะคะแล้วก็ขวาสุดล่างสุดก็คือ5พายแบบนี้นั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้นะคะว่ากรดนิวคลิอิกนะคะมี2ชนิดด้วยกันก็คือ ribonucleic acid หรือตัวย่อก็คือ RNA แล้วก็ deoxyribonucleic acid ก็คือ DNA นั่นเองนะคะ หน่วยย่อยของกรดนิวคลิอิกก็คือนิวคลีโอไทด์จะประกอบไปด้วยน้ำตาลอยู่ตรงกลางนะคะหมู่ฟอสเฟตแล้วก็หมู่เบสนะคะ RNA กับ DNA มีส่วนที่ต่างกันคือน้ำตาลของ RNA เป็นน้ำตาลไรโบสน้ำตาลของ DNA เป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบสแล้วก็หมู่เบสค่ะ RNA เนี่ยจะมียูราซิลนะคะไม่มีไทมีนแต่ถ้า DNA จะมีไทมีนไม่มียูราซิลนั่นเองนะคะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะและถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเก็บเอาไว้ดูต่อไปด้วยนะคะฝากกดแชร์วิดีโอนี้แล้วก็ชวนเพื่อนมาดูด้วยกันด้วยค่ะฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ